ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกราบตีลังกาสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ผมใครก็ไม่รู้นะครับผมจบคลิปหยอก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 ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่น map โซหรือเปล่าอ่านไม่ถูกอ่านมีอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะเป็น map เกี่ยวกับการโชว์ตูดแห่ showcase นะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับแนวซามูไร showcase อะไรก็ว่าไปนะครับผม ก็วันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ดาบอันนี้ที่ผมถือเอามาจากไหนนะทุกคนดาบทองมาจากไหนครับพี่ดาบทองมาจากไหนครับพี่ก็ทุกคนเดินมาตรงนี้ เดินไป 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 เดินแม่งทะลุ map ไปเลย หยอกหยอกครับทุกคน ให้ทุกคนมาเดินตรงนี้ กดตัว E เห็นไหม มันขึ้น donate มา ทุกคนสามารถกด donate สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย เจ็ดร้อย พันหนึ่ง donate ได้หมดเลย อ่ะ กด donate ไป อ่ะเมื่อทุกคนกด donate แล้ว นี่มันจะมีแท่นตรงนี้อยู่ เห็นไหม แท่น top donate นะครับ ใคร donate เยอะสุด ใคร donate น้อย ใคร donate มากอะไรก็ว่าไป อันนี้คนที่ donate เยอะที่สุดในเกมก็คือ คุณอะไรก็ไม่รู้ donate ไป สามหมื่น Robux นะครับผม มา เมื่อทุกคนกด donate แล้วใช่ไหม ให้ทุกคนมาตรงนี้ กดตัว E นี่ อ่า นี่คือที่ทุกคน warp มา เดินไปเลยครับผม แนะนำอย่าเดินไปไกลตรงนั้นเลย เดี๋ยวเราจะตายเอา เลาะอุโมงค์ไปดีกว่า เดินมาตรงนี้ เดิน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  ให้ทุกคนเดินไป เดี๋ยวจะมีคนมาทักทายแล้วนะครับ บอกเอาไว้ เดี๋ยวมีคนมาทักทายแล้วนะ พยายามเดินเลี่ยงๆไว้ อย่าไปบวกเขา ให้ทุกคนเดินมา เดินมา เดินมา อย่างเงี้ย มันจะมีคนมาทักทายเราอย่างเงี้ย แล้วเราอาจจะตายได้ เพราะเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ไง นี่ เมื่อทุกคนเดินมา เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ เดินเดินเดิน นี่นี่นี่ เห็นทางตรงนี้ไหม อ่ะ เมื่อคุณเคยเห็นทางตรงนี้แล้ว ให้คนเดินผ่านประตูไป นี่ ใครที่ยังไม่ donate หรือยังไม่ได้ซื้อตรงนั้นนะครับผม คือกด donate ไปประตูมันจะปิดอยู่ ถ้าทุกคน donate แล้วประตูมันจะเปิดแบบนี้ ให้ทุกคนกดเข้าไป นี่ดาบคาตานะ ให้ทุกคนกดตัว E แล้วทุกคนก็จะได้ดาบคาตานะนี้มา ต่อไปก็เป็นวิธีการเอาทวนนะครับผม วิธีการเอาทวนง่ายๆเลยก็คือคนเดินออกมาจากตรงนี้ เดิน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  ผมอาจจะพูดลิ้นพันกันหน่อยนะ ตอนนี้ประมาณตีสองตีสามแล้ว เริ่มเริ่มง่วงนอนแล้ว เสียงดังได้ไม่มากนะ ข้างบ้านนอนแล้ว อ้าว ตาย <laughs> เกมนี้ก็เขาฟันผมไม่ผิดนะทุกคน เพราะเกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้นะครับผม ใครจะฟันกันก็ได้เกมนี้ไม่ไม่ผิดนะครับผม นี่นี่นี่ไง เกิดมาเจอพอดี นี่รูปปั้นตรงนี้ ถ้าผมเดินมาทางเมื่อกี้มันจะมีทางชันขึ้นมาใต้ต้นซากุระ ทุกคนเดินทางมันลงบันไดนี้ขึ้นมา แล้วเดินมาตรงนี้ กดทวน นี่ทวน นี่ทวนจะเป็นแบบนี้นะครับผม ระยะมันจะไกลกว่า คาตานะเยอะเลยครับผม ส่วนเกมนี้คาตานะลืมบอกไปเกมนี้คาตานะทองไม่ได้แปลว่าโหดนะครับผม คาตานะทองกับดาบธรรมดาหรือทวน ก็ damage ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะทุกคน เกมนี้คือฟันคอทีเดียวตายหมดเลยนะ ไม่ได้แปลว่าคนมีดาบทองจะเก่งนะ แค่บางคนนะ อย่างผมอย่างเงี้ย คนมีดาบทอง <laughs> ไม่เก่งนะครับผม แต่คนมีดาบทองคนอื่นอาจจะเก่ง อันนี้ ก็เรื่องของพวกเขานะครับ เพราะผมกาก นี่ผมจะลองใช้วิธีการใช้ทวนให้ดู ผมกากนะผม ผมแทบไม่เคยใช้ทวนเลยนะ เห็นไหม ดาบคาตานะเป็นดาบที่ต้อง เป็นดาบที่ฟันไวกว่าทวน ส่วนทวนเป็น เป็นสิ่งที่มีระยะมากกว่า เห็นไหม ระยะจะไกลกว่าดาบคาตานะ นี่ คาตานะจะฟันไวกว่าทวน ก็ถ้าเป็นทวนผมแนะนำให้บล็อกเอาไว้นะทุกคน กดบล็อกนี้ แล้วรอให้คาตานะมาตีแล้วกดสวน มันอาจจะยากนะทุกคน แต่ทุกคนต้องทำได้ ผมเชื่อในตัวทุกคน ต่อไปคือคาตานะธรรมดา นี่คาตานะธรรมดาให้คนเดินมาตรงนี้ กด ชึบ นี่คาตานะธรรมดา เห็นไหม คาตานะทองก็ไม่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากคาตานะธรรมดาเลยนะ แค่เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนท่าจับดาบ นี่คาตานะธรรมดาก็เป็นแบบนี้เลย ฟันเหมือนคาตานะทองเปียบ นี่ ถ้าเดิน โอเค ต่อไปเป็นวิธีการเล่นง่ายๆนะครับผม ให้ทุกคนเดินมา เจอใครใส่แม่งให้หมดเลย เจอใครใส่แม่งให้หมดเลย นี่ เจอใครใส่แม่งให้หมดเลย นี่ เจอใครใส่แม่งให้หมดเลย เจอ เจอใครใส่แม่งให้หมดเลย เจอใครใส่แม่งให้หมดเลย หยอกอย่าทุกคนอย่าทำตามนะ อันนี้ทุกคนอยากจะทำตามก็ได้แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าแนะนำอย่าไปทำเลย เดี๋ยวโดนลุม โดนลุมกระทืบเอา อันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะ เพราะปกติมันจะมีแท่นประลองอยู่ตรงนี้ไง เห็นไหม เนี่ยก็จะเป็นการหนึ่งหนึ่งกันอะไรก็ว่าไป ส่วนแมปก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ โชว์เคส มุมมองสวยงามตามท้องเรื่องนะครับทุกคน เห็นไหม ยาอุทรูปอะไรประมาณนี้ นี่ก็เป็นเหมือนแท่นหนึ่งหนึ่งกัน ส่วนอะไรอีก อะไรอีก game pass นะครับผม game pass จะเป็น game pass ที่ว่าไง ว่าง่ายๆก็คือเปลี่ยนสีช่องแชทของเรานะครับผม แบบนี้เลย เอากดผิด กดแบบนี้ กดไปตรงนี้ นี่เลย คือ costume chat นะครับผม จะเป็นการเปลี่ยนสีแชทของเรานะครับ ให้กลายเป็นสีต่างๆนะครับผม ส่วนทุกคนจะสงสัย อ้าว ซื้อมาแล้วผมจะเปลี่ยนไงครับ นี่ผมพาไป ไม่ต้องกลัว เดินไป หาศาลพระภูมิสักศาลหนึ่ง ศาลที่กดตัว E ได้ทุกคน แต่ศาลนี้แนะนำเลย เดี๋ยวผมตาย เดินไป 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 ลืมบอกไปเลยเกมนี้มีค่าวิญญาณ